โอ้ยเดี๋ยวอันนี้เราค่อยๆแจ้งค่ะตอนนี้เริ่มเริ่มทยอยแจ้งอยู่ค่ะ พี่พี่ตำรวจต้องทำยังไงได้บ้างมีมีกสิกรตอนนี้เรียบร้อยแล้วแล้วอื่นๆอะคือจำไม่ได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างอะ
เห็นไหม
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ครับผม
น่าจะสักประมาณทุ่มอะค่ะ น่าจะสักประมาณทุ่มหนึ่ง
อ๋อ ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ
อ๋อเราเรามาจอดตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
ใช่ค่ะ ประมาณนะคะ ประมาณทุ่มหนึ่งก็คือมากินจริง
ครับ
ๆ จะไม่ได้มากินที่นี่ เราจะไปกินตีน้อยก่อน แล้วมันเต็มเราก็เลยมาที่นี่
อืม อ
อ๋อ
จอดรถเสร็จก็คุยกับเพื่อนเพราะว่าเราไม่ได้เอากระเป๋าลงไป
ืม
เพราะว่าขี้เกียจถือกระเป๋า
ครับ ครับ
กระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋าหลุยใบใหญ่อะค่ะสปีดี้แล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นกระเป๋าหลุยหมดเลย
ครับ
แล้วก็มีเงินมีรู้สึกว่าจะมีของมูมีมูลค่าค่ะ เยอะ
ครับ
แล้วก็พวกบัตรวีซ่าบัตรเครดิตบัตรทุกอย่างหมดเลย
ครับ
แล้วก็เอกสารสำคัญทั้งหมดของของบริษัทด้วย
แล้ว อืม
แล้วก็โน้ตบุ๊ก
ครับ ครับ
ที่ที่ทำงาน
คน คนคนร้ายที่ที่ที่ได้ไปเนี่ย มีอะอะไรบ้างฮะ มีอะไรบ้าง
เงินเยอะไหมครับ
ถ้าเงินเงินสดในกระเป๋าเนี่ย น่าจะเหลือสักประมาณเกือบห้าห้าพันกว่าบาทอะค่ะ
ห้าพัน
อ่า
น่าน่าจะห้าน่าจะห้าพันได้อยู่หรืออาจอาจจะมากกว่านั้นคือไม่ค่อยได้ได้
กว่าบาท
ครับ
เรื่องเรื่องกระเป๋าตังค์อะนะคะ
ก็มีโน้ตบุ๊กยี่ห้ออะไรครับ
อ่าโน้ตบุ๊ก Compaq ค่ะ
คอมแพคแล้วก็กระเป๋ามูลค่าเท่าไหร่ครับหลุย
อืม
กระเป๋าหลุยก็ใบใหญ่ก็ห้าหมื่นกว่าบาทแล้วก็ใบใบเล็กก็สามหมื่นก็สี่หมื่นนะคะ
ห้าหมื่นกว่าบาท
อ๋อเป็น
อ๋อใบใบเล็กอยู่ในใบใหญ่อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เป็นกระเป๋าใบใหญ่
ใบใหญ่หลุยใบใหญ่แล้วก็หลุยใบเล็ก
ใบหนึ่ง ใบใบเล็กที่เป็นกระเป๋าตังค์อะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกระเป๋าใบยาวอะค่ะ
อ๋ออ๋
นี่เราเรากินเสร็จแล้วก็
ทั้งหมดเลย
อ
ออกมาที่รถ
ก็กินเสร็จก็กำลังจะออกจะกลับบ้านกันก็คือขึ้นรถ ก็ไม่ได้เอะใจคือเปิดรถปกติจนเพื่อนบอกเฮ้ยแอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตกใจเฮ้ยมึงโดนทุบคือเราเฮ้ยแล้วเราหากระเป๋าเราไม่เจอเพราะกระเป๋าเราวางข้างหน้า
ครับ
อ๋อเราก็กระเป๋าวางข้างหน้า
กระเป๋า เราไม่ได้กระเป๋าลงไปเราแต่เอาเงินสดลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าเราขี้เกียจถือ
ครับ
เราก็เลยวางไว้ด้านหน้า แต่ก็คือคือมันสะดุดตาไหมเราก็มองว่ามันไม่สะดุดอะค่ะ
อืม มันมืด
แต่แต่แต่โน้ตบุ๊กอะมันอยู่ในกระเป๋าใบเอกสารนะคะกระเป๋าเอกสารก็คือเป็นกระเป๋าใบใหญ่สีดำแล้วก็โน้ตบุ๊กแล้วก็วางทับอยู่
ครับ
แล้วมันก็หายไปหมดทุกอย่างเลย
อืม
แต่มันมีรองเท้าที่เป็นรองเท้ากุชชี่ ก็แต่เขาเขาก็คงไม่รู้มั้งคะว่ามีมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับรวมแล้วมูลค่าที่คนร้ายได้ไปประมาณเท่าไหร่ครับ
เป็นแสนนะคะหลายแสนกว่าเลยค่ะ
แสนกว่าบาท
อืม
น่าจะหลายแสนเพราะว่าเงินสด มันจะมีเอ่อรู้สึกมันจะมีแหวนแหวนทองด้วยคือจะไม่จะเก็บอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แหวนทอง แหวนทองกี่สลึงหรือกี่บาทครับ
น่าจะห้าสิบตังค์
ห้าสิบตังค์
แต่ว่าต้องต้องลองดูเพราะเป็นคนเก็บข้าวของมูลค่าไว้ในกระเป๋าใบใหญ่
อ๋อในกระเป๋าหมดเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ จะมีซองซ่อนอยู่
ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราเอากระเป๋าไว้ด้าน
ไว้ตรงไหน
ไว้ด้านหน้าค่ะ
ด้านหน้า ฝั่งคนขับเหรอหรือว่าไง
ด้านหน้าฝั่งคนขับค่ะ
อืม
เราจะไว้ตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อด้านหน้าฝั่ง
ค่ะไม่ไม่ได้ซ่อน แต่เราจะมีกระเป๋า คือเราจะวางกระเป๋าเล็ก จริงๆเราส่วนใหญ่จะวางแบบนี้แต่ว่าถ้าเรารีบลงเราก็จะวางตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อื
แต่โน้ตบุ๊กกับเอกสารอื่นอยู่ข้างหลัง
ม อ๋อ
สงสัยไหม
เราสังเกตไหมว่ามี
ไม่สังเกตอะไรเลยค่ะ ไม่ได้สังเกตอะไรเลย ก็คือตอนแรกเราจะจอดตรงนู้น แล้วมันไม่มีที่จอด คือตอนหน้าเรามารถเต็ม
อืม
ตอนที่เรามารถมันเต็มอะค่ะ ตอนแรกเราจะไปจอดตรงนู้น แต่พอดีว่าอ๋อตอนมามีรถจอดคันนึง แล้วตรงเนี้ยยังไม่มีเลย มีตรงเนี้ยมีคันนึงแล้วเราต้องมาจอดตรงนี้เพราะเพื่อนเราตัวใหญ่ เราก็เลยมาจอดแบบนี้ให้เพื่อนเราลงง่าย
เพื่อน
คุยกันนะคะ
มากันสองคน
มากันสามคนค่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรานั่งข้างข้างหลัง
เพื่อนนั่งข้างกับข้างหลังค่ะแล้วเราก็ไม่ไม่อยากจอดข้างๆ
อ๋อ
ก็เลยมาจอดตรงนี้ให้เพื่อนลง แต่ตรงเนี้ยยังไม่มีใครเลยค่ะ
อืม
อ๋อ
ถ้าดูจากกล้องเขาอะนะคะ แล้วตอนที่เราจำได้
ครับ
ก็คุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยจะเอากระเป๋าลงไปไหม เราก็ไม่ได้เอาลงไปเราเอาแต่เงินสดลงไปพันห้า
อืม
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวรบกวน
อ๋อ นี่นี่คือเศษกระจก เศษกระจกที่โดนทุบใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่ากระจกทั้งหมดมันอยู่ด้านใน
อ๋อ